สวัสดีเจ้า ก็ตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่ริมหนองตุงค่ะ มาทำอะไรเอ่ยนะคะ ก็ตอนนี้น้องแป้งมาที่ร้านของหลังหลานสาว <laughs> จะพูดผิดแล้วคลิวอนาสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีสวัสดีเจ้า อู้เหนือได้ก็เจ้า
ได้นิดหน่อยเจ้า
ได้นิดหน่อยเจ้า เอ้ย สวัสดีเจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ มาทำอะไรที่นี่ใช่ไหม
ไม่ ปะ
<laughs> จะเดินทางแล้วใช่ไหมอนัท
จะเดินทางแล้วรอรอรอเขาเปิดด่าน
คือไม่ใช่เอ่อ พี่ไปที่อันเนี้ยอ่าโรงแรมที่เขาเปิดใหม่อ่ะ เป็นสาขาเป็นเจ้าของอันเดียวกันใช่ไหม
ที่ไหน
อ้าวที่จะขายอะไร
เออกระถ่ายมาเมื่อวะเออ ต้นไม้อันต้นต้นย่างเนี่ย เออ ไปมาแล้วก็เลยคิด
ต้นไหนยัง ขึ้นกะว่าต้นไหนยังนั่น
คิดว่าจะตาม ไปมาแล้วเมื่อวานไปกับสายฝนเลยแหละ
ไม่ไปไม่ชวนกันเลยน้องแป้ง
ไปไม่ชนกันเลย แล้วก็มาแล้วก็โลดไปทีเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ววันนี้พาน้าไปไหนอ่ะ
พามาร้านกระเป๋าเดินทางพรุ่งนี้เรา
เดินทางไปไหนอ่ะ
กลัวโควิดไง ก็ต้องหนีโควิดอ่ะเออ
อ๋อ หนีโควิดใช่ไหม เราใบเดียวเอาใบใหญ่ๆเนี่ยเสื้อผ้าเยอะอ่ะต้องไปหลายเดือน
ฮัลโหล รู้อันนี้เป็นปีเลยมั้งอันนั้น
เอออันนี้ใบเท่าไหร่อ่ะ
ที่สี่หมื่นใบอ่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่า
สอง
สี่หมื่นสอง
อู้สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองมัน
อ๋อ ราคาอยู่
พันกว่าบาทเองนะอุ้ย
มัน พันสองประมาณเนี้ยเนาะ
อืมประมาณพันสอง
เนื้อผ้ามันก็โอเคอยู่เนาะอันนั้นเนาะแต่มันไม่ใช่
เอาใบนี้ไหม
มันไม่ใช่ของยี่ห้อเป็นของธรรมดาทั่วๆไปอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่ เอาใบนี้ไหม
<laughs> แต่น้องแม่งจะเอาอย่างนี้ น้องแม่งจะเอาอย่างนี้
แม่เอาอย่างนี้เหรอ
ขอสตังค์ใส่นิดหน่อย นัดเอาอะไรเอ่ย
น่าจะเอาแบบเนี้ยใบเนี้ย
สวยๆเนาะ ดูกระเป๋าที่เราสะพายมานี่ก่อน
เพราะว่าจะไปหลาย ไปหลายเดือน จะเดินทางหลายเดือนว่าไม่ได้ไปนานแล้ว
เนาะ เออโอ้ฝั่งนี้ก็สวยๆนี่ แบบขอมาถามราคานิดนึงอย่างเนี้ย
เนาะ
อันนี้เหรอคุณแม่คุณแม่นิดนึงอย่างเงี้ยเนาะ
แบบนี้ไม่สินซับเลย
อืม
นี่ก็น่ารักเนาะน่ารักน่ารักเหมือนคนขายเลยคนขายก็น่ารัก
น่ารักน่ารักทำงานที่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ห้าปีหกปี
โอ้ห้าปีหกปีแล้วโอ้เป็นเจ้าของได้แล้วเนี่ย
ห้าปีหกปีแล้ว
<laughs> เนาะเขาแบบปล่อยให้แล้วไง
เออ
มีแบบกระเป๋าเดินทาง
เจ้าของไม่เอาแล้วเนี่ยยกให้แล้วเจ้าของยกให้แล้ว
เออโอ้แบบอันข้างล่างนั่นก็สวย แบบอันพอที่แบบเหมาะกับเราแบบสักไม่กี่ร้อยไม่กี่บาทนี่จะมีไหมเนี่ยอันนั้นเนี่ย
บอกน้องแป้งเหรอ
เออ อันเนี้ย
อย่าหา เอาแบบอาม่าอาม่า
อาม่าอาม่า <laughs> อาเจอาเจอยากเป็นอาเจ
เอาแบบอาม่าอาม่า
ก็เราขอมาดูกระเป๋าเขานะคะ ขอดูนิดหนึ่ง นี่ไงแบบเนี้ยขอถามราคาแบบเนี้ย
น่ารักดีนั่นน่ะ
นี่เท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยก็ประมาณ เอ่อน้ำเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณหกร้อย
สองพันกว่าบาท เฮ้ย
หกร้อยกว่าบาท
หนึ่งหมื่นเนาะอ๋อเออใช่
อืม
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อย ใส่ตู้ไว้สวยเลยเนาะ เป็นของ
ดาวน์รถนี่ถ้าเป็นรถจะได้ ล้างวันละสิบรอบ
แบบเอออันนี้ก็สวยเดียวเก๋ๆเออ present หน่อย present หน่อย
นี่ป้าสองไพ่
เออ อันนี้ป้าอะไรสองพายนี่เท่าไหร่เอ่ย
นี่ตกอยู่สามหมื่นบาท
โลสามหมื่นเก้าก็นี่เป็นพันแล้วอะ เออเนาะ
เป็นก็เป็นซีเคชาลีอันเคสแนมเป็นก็สิกุชชี่
เอาไหม กุซี่ นี่เป็น อะไรอะเช็ดเออยังอะ
ชาลีอันเคส
อ่า
ซี
เจ้าของเป็นอยู่ไหมเนาะ อันนั้นเจ้าของเป็นอยู่ไหมเนี่ย
เจ้าของ
นั่งเจ้าของเจ้าของไม่อยู่มา
อยู่
ที่ที่ในตลาดเขาก็เปิดไว้หลายอย่างเลยเนาะ
มาเป็นเจ๊ เอ้ย เจ้าของไม่อยู่เขาเป็นเจ๊เคาน์เตอร์แบบนี้
จัดไปจัดเต็มไป <laughs> เอาวันนี้เอ่อมีอะไรบ้าง
จะเอาห้องไหนคะ เอาเบอร์ห้องอะไรคะมีค่ะ
เอาเอาที่นี่เป็นเคาน์เตอร์ที่
ยังไง
อะไรอะแบบ
น้องแป้งจะเอาห้องไหน
วันนี้มาจองโรงแรมอีกแล้วป้า
เอาจองโรงแรมค่ะนี่นี่ไงเบอร์อะไรก็มีนี่ค่ะ
โธ่ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ไปห้องอันเดียวกันดีมันก็ได้
เออไปดูห้องก่อน
อ๋อน้องจะพาไปดูห้อง
ไม่เผื่อนะจะมา
เฮ้ <laughs> เพื่อแบบเที่ยวเที่ยวจนเพลินแล้วก็ที่บ้านปิดประตูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เผื่อเมาเหล้าไงเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยว่าจะมา
อ๋ อ
ไม่ได้บอกว่าเผื่อจะมายังไงมาทำอะไรเผื่อเมาเหล้าแล้วก็
อืม กระเป๋าก็สวยๆเนาะ
เข้าบ้านไม่ได้ก็เลยมาเนี่ย
เฮ้ยเราจะไปจริงใช่ไหมคะเนี่ย
ไปไปดูห้องก่อน
เฮ้ยแบบเผื่อเพื่อนอนัทมาอย่างเงี้ย
อ้าวไม่มีใคร รอ
กล้องวงจรมี ไม่ใช่เพื่อนอนัทแบบเอ่อท่าขี้เหล็กใช่ปะ เขามาบ่อยไงเนาะ
ค่ะเพื่อน เพื่อนแค่ขี้เหล็กมาบ่อยก็มานอนได้มาพักได้
อ๋อนี่เป็นห้อง
ไงอุ้ยในห้องคู่ด้วย
อันนี้อันนี้
สอง
ราคาหมื่นสอง
อันนี้ราคาหนึ่งหมื่นสองพันเฉพาะคนในประเทศเนาะต่างประเทศไม่รับ
อ่ะไม่
อืม คืออันตีเตตะปินตังนี่เขามีแผนที่จะรับนักท่องเที่ยวไหม
อ๋อเจ้ามีเขาได้ถามแล้วอ่ะ
อ๋อมีมี ประมาณอีกปีหนึ่งมั้ง
อ๋อมันเขาดึงเทศแทงเทศตองไปยัง
อันนี้อยู่
อ๋อ
อันนี้อยู่เป็นรายเดือนไม่ได้เนาะได้ไหม
ได้เดินอ๋อได้เดินก็ได้หมื่นสองนี่คือแบบคงต้องมีพิเศษอะ อ๋อคือแบบอ๋อก็มีทีวีเล็กๆเออหนึ่งอันนะคะ
มีผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดมีกระจกมี
แต่แอร์ไม่มีนะ
มีพัดลมค่ะโอ้เชียงตุงไม่ต้องการแอร์แล้วค่ะนี่
อากาศมันเย็นอยู่แล้วไม่ต้องแล้ว
เออเนาะ คือแบบเราก็เป็นคนเชียงตุงนี่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ค่อยจะรู้จักโรงแรมมันไหนเลย <laughs> นอกจากอยู่ที่บ้านของเรา เอาแค่นี้เหรอ ไปอีกไหมอะ <laughs> เจ๊ <coughs> ค่ะจะไปต่อแล้วนะ
ไปดิ
คือก็ใส่แว่นมานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแสงแดดมัน อ่าอะไรอะ
ไม่เป็นห้องเตียงใหญ่
อันนี้เป็นเตียงใหญ่ อันนี้ซ้ำ
สองหมื่นเนี่ย
อันนี้สองหมื่นอ๋อ นี่มีห้องน้ำส่วนตัว อ๋อ นี่สองหมื่นก็ประมาณห้าร้อยบาทนะ เฉพาะคนในประเทศนะคะ มีโต๊ะทำงาน มีผ้าปูทีวี <laughs> ไม่ต้องกลัวเจ้าของจะว่าละ หลานสาวพามานะคะ ไป
ไปสามกรอบ
เหลือสามห้องอีก <laughs> มี ไวไฟ อะไรหมดเลยนะคะ
ไวไฟในไหนเศร้าสี่นาทีอ่ะ
อ๋อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
นี่เป็นห้องสามสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า อันเมื่อกี้ซ้ำสองหมื่น
อ่ะนี่
หมื่นสอง สองหมื่น สองหมื่นห้า อ๋อ เป็นห้องประมาณครอบครัวก็ได้ประมาณเนี้ยเนาะ นี่ก็มีห้องน้ำส่วนตัว อ๋อมีไหม เหมือนกันนะ
มีอ่ะ
อ๋อมีเหมือนกันนะคะ นี่ อุ้ย ที่นี่ทำไมเขาไม่รับนักท่องเที่ยวอะ
ว่าข้างในมันติดอะไรอันการมัน
ภาษีทั้งนั้นน่ะ
ภาษีมันเยอะ
อ๋อ
เสร็จละ
เสร็จแล้ว อันนั้นถ้าเพื่อนอนัทมาก็แบบชอบที่นู่นก็ได้นะ ที่นี่ก็ได้ ที่นู่นมีแอร์แบบห้องนี่คือแบบโห
ฝั่งน้องตุงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ที่นู่นอะที่ต้นยางนู่นอะโอ้โห
ที่ไหน
สุดยอดมากเลยอะ
นั่น
ราคาก็ประมาณ
ขึ้นไปข้างบนนู่นเลยเหรอ
สองหมื่นสองหมื่นแปดได้มั้งก็ราคาสองก้อน
อืมอืมเจ้าซอง
สองหมื่นแปดเยอะสามหมื่นไป
เจอ
เดี๋ยวพาเพื่อนมานอน
เออไปไปวะคือแบบอะไรอะเป็นเห็นวิวเมืองเชียงตุงนี่โอ้สุดยอด
ก็อยู่ใน
มากเลย
ห้องมันเปิดด้วยนะหันไม่กัด
เจ้าอะ
ก็จะมีเท่าไหร่
ตลาดอะไรก็เห็นหมดเลย
คืนกะอีโนหนิมถ่ายความมือ
ย่างสมมติ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของอันเดียวกันนะคะเนี่ย คือแบบคนในประเทศนะคะ สามารถมาพักได้นะคะ
ขายวิ่งเลยกันต้องมีเป็นเพื่อน
<laughs> ตรงเนี้ยค่ะ นี่ไง กัมบอซ่ายังไงเอสันเอง เบอร์โทรก็อยู่ที่นี่นะคะ
นี่
จองได้นะคะเนี่ย
ป้าที่เขาขายไอ้ต้มขมน่ะมันไปทางนี้ไงไปทางนี้แล้วมันอยู่แต่ประมาณนู้นน่ะ
ไหน
กาดแทงอินน่ะ
ยิน
วันนี้เป็นนี่เป็นร้านอาหารคนจีนไหมอะ
มันด้านนี่มีร้านปิ้งย่าง
เอาเดี๋ยว
อาหารคนจีนใช่ไหม ตอนนี้เขาเปิดไหมเนี่ย
เอาปากแสอ่ะ
เอาปาเส
อ่ะ
มีแต่แบบ
ไม่ได้เปิดเขาปะ
เอากลับบ้านนะคะ นั่งกินที่นี่ไม่ได้ เป็นอาหารจีนอะคนจีนอะคนแข
มันเพจเปิดอ่ะ
อ๋อ เป็นคนจีนนะ
เอาคนจีนและคนเข
<laughs> คนจีนคนแขไม่เหมือนกันเลยนะเรา เขาสำรวจนิดนึง เพื่อแบบเอออยากจะมานั่งชิวๆอย่างเงี้ย ก็ถ้าโควิดหายแล้วก็คงนั่งที่ร้านได้นะคะ
ก็ถ่ายถ่ายนานๆทีถ่ายถ่ายวิวสวย
ถ่ายวิวสวยๆ แล้วอันนั้นเรายังไม่ได้กระเป๋าเลยอะ
เดี๋ยวก่อนจะเอาใบไหนอ่ะ
กระเป๋าแบบมันเป็นเป็นแบรนด์ไทยหรือว่าเป็นอะไรนี่มันมีเนาะไม่มีเนาะ อ๋อ ส่วนมากก็จะมาของจีนเฮ้ยถ้าพักโรงแรมโรงแรมตรงนี้อันนี้เป็นร้านอาหารจีนแต่ว่าอันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ อย่างนั้นน่ะลามินน่ะ
ไปโปรอีชอนที่วัน
อ๋อแล้วนี่เป็น เขาตั้งชื่อไว้อย่างเงี้ย ความจริงน้องแป้งก็เคยมานั่งครั้งหนึ่งอะแต่ตอนนี้ปิดไปแล้ว อันนี้เป็นสาขาอย่างก็ เอ่อกับตอนดีวันจ้ะอันเดียวกันอืมเจ้าของอันเดียวแบบเปิดหลายสาขาประมาณเนี้ย มันเซลฟี่ไม่หยุดเลยเรามาเล่นหนองตุงกันนะคะ
ซื้ออะไรมานั่งกินเนี่ย
ฮัลโหลตรงนี้เลย พอยังงั้นนะนะโอ้ดูท่าก่อน ดูท่าก่อน
เอ้ยมีผู้บ่าวอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ ตรงนี้นะคะอ๋อเป็นสองชั้นเนาะ
โอ้ อ่ะอ่ะ หอมมาดิ
สามคนเลยมา
สามสาม
สามสาวดูกระเป๋าก่อน เอาแบต ไม่ได้แบตมันต่ำแล้วดู อันนั้นทำไปได้ยังไง
ออกจากบ้านไม่มีแบตเลยอ่ะอุ้ย
เอาสวยๆเอาสวยๆเร็ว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 
ทำไม
มามามา
เร็ว
เออแชะนะคะ
ไม่มีแบตเลยอ่ะ
เรา
แบตหาย
เรายังสนใจกระเป๋าอยู่เลย
ไปเอาสักใบหนึ่งไป
ไปเอาสักใบหนึ่ง
คุณโน้นนะ
โอ้นนนะ <laughs> ดูกระเป๋าของเราที่สะพายมาก่อน เนี่ยค่ะมีตังค์ไหมคะเนี่ย เดือนเดือนเดือน คือแบบโอ้ถ้าถ้าที่นี่เออรับต่างชาติได้นี่คือแบบจะแหลมมากเลยเนาะ
ไม่นานๆออกมาทีหนึ่งรถ
อ้าวมันมาถามนะแต่มันหับ
อ๋อ
ที่ว่านี่ของทางอินก็สีหับเพิ่นเนาะ
เออเออเออ ถ้าทำเป็นประมาณสามชั้นหรือสี่ชั้นอย่างเงี้ยมัน
อะไรไหน
จะโอเคมากเลยเพราะว่ามันอยู่ตรงหนองตุงเลยไง อีกอย่างหนึ่งของกินหรือว่าอะไรแบบนี้ก็โห สุดยอดอนัท
น้องแป้งไม่เอาแบตมาด้วยเหรอ
ไม่เอามาเลย
เอาใบใหญ่ๆเนี่ยนะ
ก็เอาเสร็จเหรอ
อะ
เปิดเปิดประตูรออันนั้นเปิดทำไมไม่ได้อะ
เอาไปเอาใบใหญ่นะนะ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ที่ว่านี่แหละที่ไหนก็
เอาไปทำอะไร ช่วงนี้จะหิ้วโควิดหนีใช่ปะ
เอาไปแล้วจะหนีหนี
เอาเอาโควิดใส่ในนี้แล้วก็โยนไปเลย
เอา ไม่อันนั้นบอกว่านัทจะเอานี้เออเอานี้เนาะ
เอาใส่ไปเลย
ไปเปิดประตูรถ
เอาจริงว่านั่นอะ
เอาจริงอะ
ลดราคาให้เท่าไหร่นะ
สิ่งมันก็เอา
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตึกอันนั้นเต็มวะ
จะเข้าไหมเนี่ย
อุ้ยเต็มหมดเลยอะไปทะเล
เออเนาะ
มีแต่น้องตุง
ใครจะไปด้วย
<laughs> มีแต่น้องตุงจะไปทะเลได้ไงน้องแป้งจะไป
ใครจะไปด้วย
เอาอันนั้นเลยใช่ไหม
อันนี้
<laughs> จ่ายตังค์เรื่อง
จ่ายแล้ว จ่ายตังค์แล้ว
แต่น้องแป้งจะเอาแบบเหมือนแบบ เออแบบเข้าป่าอย่างเนี้ยมีไหม
น้องแป้งจะเอาใบไหนอีกอ่ะ
ขึ้นเขาขึ้นห้วยอย่างเงี้ยแบบ adventure อะไรประมาณเนี้ย
หืม น้องแป้งจะเอาใบไหน
น้องแป้งจะเอาอันนี้ที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดิ
โอ้แบบแนวผู้ชายก็มีเนี่ยนะนี่ไง
เอา
<laughs> เนี่ย
โอ้ยนัดก็ออกหวานอยู่นะมันเอาผู้ชายให้นัดอ่ะเอ้ย
นี่ไง เออไม่ใช
เอาเอาเอาน้องแป้งจะเอานี่หรอ
่ เออแบบคุณหนูไปเลย
เออเอาไปเลย
เอานี่ไง
เออไหนๆมาก็เอาเอาไปคนละใบอ่ะ
โอ้อันนี้แบบ
ไว้ไม่ได้เป็น
อันนี้หมอนน้องแป้งแน่เอ๊ะ
เป็นเยี่ยม
อันนี้แบบไปงานตรงงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีงานแต่งแล้วแหละช่วงเนี้ยอันนี้ก็สวยดีนะ
สวยมันมันเขา
เออเออเออ เขาวางตรงนี้แป๊บหนึ่ง
สวยอยู่
ไหนเอออันนี้อันนี้สวยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ที่สามพันหก
อุ้ยสามหมื่นหกวานัด
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไร
ไฟ
โอ้ยใส่แบบเออ เฮ้ยอันนี้น่ารักเนาะ
ไฟไม่ออกอะไรไฟอันนั้น
เอาไหนเอานี่ใช่ไหม
ดูสองอันนี้ก่อน
เออเอานี่ออก สะพายไปเลยสะพายไปเลย
ฉันจะเอาไปทำอะไร
อย่าแล้วเนี่ย
ไม่แต่อันนี้ฮังเลียอันนี้ฮังเลีย โอ้ยดูกล้องหลุด <laughs> เอาวางที่นี่กัน
เอาก็เลยดี
เอออันนี้ อันนั้นอันนี้สวยจริงแบบเหมือนเก๋ๆอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อุ้ยอะไรมันตก
อุ้ยเสื้อน้องแป้งตก โอ้มันหลุด มันหลุด อะโล ไปดึงออกทำไม อันนี้เขาซื้อกะเหรี่ยงมา
เอา ทำไมเสื้อน้องแป้งเป็นเงี้ย
อ้า ตายแล้วอย่าดึง มันไม่ครบแล้ว
มันตกไปหมดแล้ว
ดูดู
มันไม่ทนอ่ะไหนๆมันจะออกก็ดึงให้มันออกก่อนแล้วค่อยไปเย็บใส่ใหม่
อ่า ตายแล้วจะไม่สวยอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไป
เอาเอาเอา
ใส่มา นี่สวยเนาะ อันนี้สามหมื่นเท่าไหร่นะ
ต้องเอาใบนี้ใช่ไหม
เออ อันนี้สวย แล้วก็แบบอันนี้ก็สวยอยู่ แป๊บนึง งั้นน้องแป้งเอานี้ก็ได้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออน้องแป้งเอาใหญ่ๆนั่นแหละไปจะเข้ารถเนี่ยเอา
ไปทะเลไปทะเล เราจะเตรียมทริปไปทะเลกัน
ไปใส่ข้างหน้าไหม
เอาเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาใบใหญ่ๆเลยใส่ของเต็มที่
อันนี้ใหญ่ไปไหม
เอาไม่อ่ะ
นี่ไง adventure
ตกลงเอาไปไหน
เดี๋ยวก่อน เอออันนี้ก็ได้
เออเอานั่นนะ
แต่ว่าใส่กางเกงมาไม่เข้าเลย
เออสีนี่สวยดีนะ เนี่ยเนี่ย
หวานๆใช่ปะ
เออ
แบบเหมือนดาราเขาแบบใช้กันเงี้ยเนาะ ไปงานตรงงานแต่งเงี้ย
เดี๋ยวมาบอกกันอ่ะก็อากาศกำหมดแล้วก็อะไรที่เรา
หมื่นเก้า
อืมอืมคำเลย
ไม่สีแดง
อืมสีแดงสวย
แสดงว่า จำเสือ
สีแดงเนาะ สีชมพูหวานเปรี้ยวเลย แบบเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ย
คุณแม่เอาแบบคุณยายก็
อันนี้ไงสำหรับคุณแม่อย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ขอมาดูกระเป๋าเขาเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้ขอมาดูซื้อแล้วไปหนึ่ง
ซื้อแล้วจริงๆนะ
ก็น่ารักดี
สวยดีออก เออนั่นก็น่ารักนะ เนาะ เอออันนี้น่ารักอ่ะ มีสายด้วยใส่สายก็ได้
มีไหมอ่ะ
นี่ไม่รู้
ไม่
แต่อันนี้ก็สวย ไม่ชอบสีนี้
เออกระเป๋าของแป้งเห็นมีแต่สีเนี่ยนี่ไงมีสายด้วย
เออ
นะ ตรงแป้งเอาไปไหน
ยังไม่ได้เลยค่ะ แบบเอาสไตล์น้องแป้งดีกว่าเนาะ สไตล์น้องแป้งนี่ก็จะเป็นแนวที่แบบว่าเออหวานเออสีสีเนี้ย เออเนี้ย อันนี้อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ไม่มีราคาลดให้พิเศษไปเลย
หมื่นแปดเพลง
อ่ะแล้วมึนไปเองอีกแล้ว ก็มันก็อยู่ที่ในราคาของของคนเชียงตุงที่เขาใช้กันนะเนาะ อันนี้อันนี้ทำสะพายดูหน่อย อ๋อ คือเจ้าของกำลังดูอยู่ที่ในกล้องวงจร เออ เออเดินทางก็ได้แบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ย
อืม
สร้างยัง
ใช่ตัดก็ได้
เออแต่มัน อย่างเงี้ยโอ้แต่มันยาวจริงๆนะ เอาของเขาพังพอดี เออเนาะเก๋ๆอย่างเงี้ยนะ แต่ยาวจังเลยพรีเซนเตอร์ร้านนี้มา แต่อันนี้สวยอันนี้สวยอันที่อันที่บอกเนี่ย มันยาวนี่ อันเนาะ ใส่เนาะ คือวันนี้ก็มาดูมาดูกระเป๋านะคะ
เจ้าอ่ะตั้งแต่เยี่ยวเสียหน่อยให้นอนเนาะ
เอาฝากเลย อ่ะ
ยากอ่ะ
ยาก
พอวันที่เดียว เมืองเก่านี่ที่มัน
คืออะไรอ่ะเขาหาเสงใช่ป่ะ
เขาห้องว่าฮะ
เจ๊กอ่ะ หาเซ็งอ่ะ
ฮะ
หัวเสือมั้ง
หัวเสือเหรอดูสาวๆหน่อยที่จะผ่านมาหน่อยเซ่ อ้าวไปทางไหนแล้ววะ
มานี่แล้วมาแล้วมา
เออหัวเสือลุ่มคำมิติปุ่นนะ ไม่มองหน้าเราเลย ไม่มองหน้า <laughs> ไม่เห็นเลยเสียงเพลงเขาดังไป โฮเซอร์โฮเซอร์
จะกินอะไรไป
ไป
ไปหาอะไรกิน
พี่แป้งเขามาขายเตรียมประเทศใหม่มานะ
โมว่ากามาว่ะ
ใจตีป่ะนะตีก้เตาก้เตาเย็นเนี่ยประเทศใหม่เนี่ย
ติตะปินตะ เลยกาเตอร์
ประเทศใหม่ฮะ
ที่ไหน
สนใจจะไปไหมถ่ายรูปเสร็จหรือยังจะไปเที่ยวต่อแล้ว
ตีพูดว่าเสียงเสียงตาวันเนี่ยนั่นนะ
อ๋อเออกามาไปมาแล้ว
ที่ไหนเราตังก้าแล้วนะ
เขาเฮ็ดใหม่ฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะขอกลับไปแล้วเนาะ
เอาวางแล้วเมื่อเนาะ ไว้ไว้สินวันนะเมื่อวันสินนั่นน่ะเนาะ
วันสี่กันเหนือกันมา
อันนั้นได้กระเป๋าแล้วใช่ไหมโอ้โหมาตัวใหญ่มากเลยอะ
ขายได้ขายได้ขายต้นถุงนะ
ฮะ เออถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ก็ถ่าย
อ่าอาโกเย่ อาโกแต่ฉันเราคนนี้แต่บอกคณะใหญ่อยู่ไหนยาละ ยาละ
โอ้โหใหญ่มาก
ลายเลยเนี่ย
โอ้ ลายเลือดเนี่ย
เออเมื่อเขามาให้หน่อย
เป็นพันอะไรไม่รู้เนาะใหญ่มากเลยอะ
อะไรต่ำมาก
โอ้เอาวิ่งเล่น
เนี่ยเจ๊กูว่ามันปล่อยเจ๊กูว่านะ
ฮะถ่ายรูปกับหมาได้ใช่ไหมฮะหมาน่ารักมากขนมันแบบโอ้ย
มันแบบว่า
เป็นไรถ่าย
เอาไปไหนแล้ววะ
มันเก่า ฉี่เนี่ยมันเอากับแอนปั่นมันมาค่ะ
กาถึงที่ไหน
อ๋อ
ถึงที่หน้ามันก็มาค่ะ
อ๋อเอาวิ่งแล้วก็เอากลับมาให้แบบเหมือนออกกำลังกาย
มันเหมือนมันมันมันขี้มันเยอะนะ
มันไปขี้มันไปขี้ไปเยี่ยว
<laughs> โอเคโอเครอรอรอแป๊บหนึ่ง เป็นเป็นอยู่ที่ร้านอาหารเป็นอันนี้เป็นบริษัทคาเฟ่อะไรเนี่ย
ใส่กาแฟ นี่เป็นเมียก็
พรีเมียมคาเฟ่เขาไปดูได้ไหมเนี่ยไม่ได้มั้งเกรงใจเมื่อกี้รถเขาไปส่งแล้วนะ อ๋อนี่ไง
นั่นเป็นแฟนกาแฟ
แฮปปี้ แบบเหมือนแบบบริษัทที่แบบว่ารับมาแล้วก็ส่งต่ออีกที
เขาเป็นโกสเล
เอากสเลตัวแทน
ตัวแทนอันมาขายมาอยู่
ที่ในพม่าอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหพรีเมียมคาเฟ่เชียงตุงนะคะ เมื่อกี้น้องไม่เห็นรถเขาออกไปส่งแล้วนะโอ้ยเกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้มาก่อนกำลังมา
ครับ
บอบบี้
ลูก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  พนังเอ้ย โอ้ โอ้โอ้มันน่ารักมันน่ารัก บอบบี้ ไปขอถ่ายรูปที่นู่นไป เมื่ออันนั้นเราสองคน อาโกต้ามองย่ายเลยย่าล่ะอ่ะมาย่ายมาเลยในย่ายมาย่าย เออโอ้โอ้ตัวใหญ่มากเลยว้าโอ้ย พันนังเออ มา
ဘော ဘီထဲ ဝင်ဘောဘီ ใช่เนาะเอาเท่ๆเลยไหมครับ
พันนัง
ဒါခိုင်း
พันนัง
ฉันไม่ถ่ายแล้ว
ตัวมันมันอะไรเขาเขาไอ้
อ๋อเออคดีกับครั้งไว้คำนะ
เอาทำตัวอ่ะ
ว้าพันนังเอ้ย
เอาโทรศัพท์ถ่าย
လာလာဘောဘီ
เฮ้ยเฮ้ยน้อง เอออันนี้เงียบไปนี่ แล้วก็อันนี้ถ่ายมันอันนัดมาเราสองคน
เอ้ย
ไม่มีเจ้าของอ่ะทำไง
กำก็มากำ
ถ่ายเถอะแค่นี้ก็พอ
เขาอีกอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอ
น้องแป้งทำอะไรนั่นน่ะ
ไม่รับการอ่ะอะไรวะ
อันนัดมาสิ เฮ้ย
ไม่กล้าเข้าไปใกล้
โอ้จะมานู่นล่ะ
ကိုက်ရရတယ်
ฮะ
မကိုက်တော့
ครบอ่ะ
มันใกล้ได้แล้วล่ะอ๋อ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อืมใกล้กับ
มันไม่มันไม่กัดให้เรามันโอ้ ลูกใจเย็นๆนะลูก
ใครมาเจ้า
ลูกจะโอ
เอาอยู่คนละข้างเนาะ
้ ดูเป็นเป็นนั้นเนี่ยชีพไปแล้วโก
อ่า
နှစ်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 ပြည့်ပြီထင်တယ်
นั่นนี่สองปีลูกโอ้ลูก
နှစ်နှစ်
นี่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 
ลูกลูก
มันน่ารักจังเลยอ่ะนี่เห็นไหมฟังไหมเนี่ยเนี่ย
ฟังฟังฟังความหน่อย น้องหอมเอออันอันกล้องนั่นหันวะ
หาเงินรับเหรออ่ะ
ฮันเนอร์ฮันเนอร์ เฮ้ย ทำไมเป็นละครเลย
လူလူသူက
ลูลูอ๋อไปอายุลาเลย
အာ အာဟုတ်ပါဒါမန္တလေးက
มันตะเลียอ๋อ
မန္တလေး ကဟိုတတရုတ်ခွေးပေါ့သူက
โอ้ แต่เยาว่าเนี่ยลาวะเนาะ
เราติ๊ดติ๊ดแบบติ๊ดติ๊ด
ဟုတ်တယ်ဟလာလောက်လေးဟိုက
ฮัลโหล โอ้ น่ารักมากเลย ชอบอ่ะเนาะ
เนี่ย
โอ้โห ลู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  ลูลู โอ้ย หยุดโอ้ โอ้ถ่ายรูปเออ เออไม่ต้องไม่ต้องอันนั้น
เออ
น่ารักเนาะ
โอ้ไปไหนแล้ว ลูลู
ลูลู
ตัวอะไรก็ เฮ้ยอยากถ่ายให้มันสวยๆอีกอะอะไรอยู่เนาะ
เออกันอะไรนี่ใช่ไหม
อ่าอันนั้นที่ไป มานี่มานี่ เออ ได้ยังได้ยังได้ยังเอายังไม่ถ่าย ลูลู
နေနေ လို့
ได้ยัง
เอาดับแล้ว
อะไรกัน
วินว่า
<laughs> เขินเขิน
แล้ว
อืม
จีซูเวนอโก
အာ
กาแฟไซอ่ะพูดเดียวบอก
အော် ဖွင့်လို့မရသေးဘူးသူကဟို
ที่มา อ๋อ
ဒီလဒီဒီအခုနောက်လထိအောင်ပေးမဖွင့်သေးဘူး
อ๋อ ปีมาแล้วเนาะ
အော်
จีซูเวนอ
အာ
โอ้โหโอ้ <laughs> มันเขินเราแล้ว ก็คลิปวันนี้ก็ชิวๆไปอีกหนึ่งวันนะคะเราได้มาดูกระเป๋าที่ร้านของหลานแล้วก็มาดูโรงแรมอีกเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะถ้าชอบ ถ้าเป็นคนในประเทศก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะมีทั้งเบอร์เนาะ
วิวสวยด้วยถ้าตอนเย็นๆเนาะ
ราคาก็พอโอเคเนาะนั้นเนาะอยู่ที่ในราคาหมื่นสองก็แบบเอออยากแบบ เออประมาณสามร้อยบาทเงี้ยแต่เฉพาะคนในประเทศนะคะแต่ต่างประเทศยังไม่รับนะคะก็ต่างประเทศก็สามารถเอ่อเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปในตอนนั้นฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะบ๊ายบาย ล้างตั้งล้างเยอะๆหน่อย อารมณ์ โอเค thank you โอ้
ป๊อปปี้ลูลู
ป๊อปปี้ลูลู